เอาอะไรอีก
แบบไหน
แกงส้มผักบุ้งกับปลาขยง มะม่วงสุก ไปนั่งโต๊ะไม่ได้ ลำบาก เลยนั่งกินอยู่บนร้านนี่แหละ เป็นไงแกงส้มฉันวันนี้
ดี
ฝีมือตกไหม
ดี
ดี กินปลาด้วยนะเธอ เนี่ยไข่เต็มท้องเนี่ยขยงเนี่ย เอามือลอกได้ไหม
อืม
หรือจะต้องให้ลอกให้ หวัดดีค่ะยายหวัดดีจ้าหวัดดีทุกคนนะจ้าวันนี้ยาย
สวัสดีค่ะ
มาแล้วจ้ากินข้าวแกงส้มผักบุ้งจ้า ก็ปลาขยงนะจ้าทุกคน อร่อยอีกแล้วค่ะยาย อร่อยไหมยาย
อร่อย
บอก FC หน่อยสิอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใครแกงให้กิน
ไอ้หนึ่ง
ไอหนึ่งแกงให้กินทานข้าวก็อะไรคะคุณยายทานเยอะๆนะคะ
แกงผักบุ้งค่ะ
แกงผักบุ้งนะจ๊ะ เนื้อปลา ไม่แกะให้ก็ไม่ค่อยจะ ระวังกอสระอางด้วยนะ กอสระอางก้าง เอาไข่ต้มไหมเล่า
เดี๋ยวไม่เอา
กินข้าวอร่อยไหมยายจ๋า
อร่อย
สวัสดีคุณยายสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะทุกคนจ้า กระดาษไปไหนแล้วเช็ดนั่นก็ได้ ผ้ามันรองไว้ให้สิเนี่ยกันเปื้อนกัน ย้อย ยายเปิดมือไม่ถนัดนะจ๊ะตอนนี้กินช้อน <laughs> คิดถึงคุณยายกับพี่หนึ่งค่ะคุณยายหายไปขอบคุณนะคะเห็นยายเขากินข้าวแล้วหิวเลยค่ะยายสวัสดี แขนคุณยายเป็นไรคะยายล้มจ้ะ ยายล้มแขนหักไปนั้นทุกคนแข้งขาก็เดินเองไม่ได้นะตอนนี้ยายดอกไม้อะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งและคุณดอกไม้คนสวยน่ารัก <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่หนึ่งคุณยายสวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวกับยายกันเร็ว สงสัยจะอร่อย ก้มหน้าก้มตากินยัง แกงส้มผักบุ้ง แกงส้มผักบุ้ง สวัสดีคุณยายทานข้าวแกงส้มใช่ไหมคะแกงส้มผักบุ้งจ้า เคี่ยวผักบุ้งนั้นอยากกระมืดแล้วเคี่ยวให้เละๆ แกงส้มผักบุ้งกับปลาไข่แยง ปลาไข่แยงแดงแจ้ โอ้ยอะไรอยู่เนี่ย อะไรของมันวะ ใจวะ กินปลาอีกตัวนึง อร่อยมากสิคะยาย ระบบย่อยง่ายครับ กินมะละกอสุกไป1ชิ้นใหญ่ละเช้ามานะให้ชงคอลลาเจนให้กิน1แก้ว แล้วก็มะละกอสุกไป1ชิ้นใหญ่ ตอน7 โมงเช้า6 โมงกินคอลลาเจน7 โมงกินมะละกอ8 โมงกินข้าว กระดาษนี้นะคะคุณยายค่ะอย่าไปเช็ดเสื้อ สวัสดีค่ะกระดาษนะวางอยู่ในตรงมือน่ะ คุณยายกินข้าวเยอะๆจะได้หายไวๆขอบคุณนะคะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ยายก็กินข้าวน้อยลงเนาะวันนี้ก็ คดให้น้อยกว่าทุกครั้ง ข้าวต้มก็มีทุกคนนี่ เขาเอาข้าวต้มหมูมาให้จะเอาข้าวต้มหน่อยไหมยาย เอาไหม
ยังไม่เอาไว้กลางวัน
ไว้กลางวันนะกลางวันเดี๋ยวอุ่นให้ เอาขนมไหม ขนมถ้วยไหม
อิ่มแล้ว
ของหวานเนี่ยจะเอาป่ะไม่เอา
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วกินผลไม้ไปเน้นไปมั่งก่อนก็ได้หยุดมั่งขนมมันเนาะ กินมะม่วงสุก ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะที่มา ช่วยเชียร์ให้ยายดอกไม้กินข้าวได้เยอะสวัสดีคุณยายกินข้าวเยอะจะได้หายไวๆขอบคุณนะคะ มีแต่คนเป็นห่วงยายเห็นไหมสงสัยจะอิ่มอิ่มอร่อยจริง ขูดหมดจานเลยท้องไม่ผูกแล้วถ้าจะได้ดีชาเย็นสักหน่อยจะได้ชื่นใจเนาะยายเนาะ <laughs> ชาเย็นสักหน่อยเหรอ ไม่ได้ซื้อให้กินหลายวันแล้วชาเย็น น่ารักค่ะห่วงห่วงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ นี่ยายดอกไม้ยังเก่ง ปวดแขนไหมยาย
ไม่ปวดแต่เดี๋ยวก็มันเจ็บๆเนี่ย
มันเจ็บๆไม่ได้กินยามา2 วันแล้วนะยาแก้ปวดอ่ะไม่ได้ให้กินเพราะว่าเขาไม่ปวดเนาะเราก็หยุดให้กินมั่งน่ารักค่ะห่วงห่วงค่ะสวัสดีค่ะยายอ่ะเดี๋ยวยาความดันให้กิน รอแป๊บนะคะคุณยายขา คุณยายที่รักของ FC ทุกคน มะม่วงเอาอีกมั้ย
พอแล้ว
พอ
แล้วก็กินไปเยอะ
กินไปเยอะ
มะม่วงไว้กลางวัน
รับประทาน ยาความดัน ยิงถุงมะพริก ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ ทานยาความดันนะคะยาย ทานไม่ทานยาย
อ้าว ก็เคยกินทุกวันก็ต้องกินดิ
เอา เคยกินทุกวันต้องกินสิเหรอ สวัสดีจ้าคุณยายสวัสดีจ้าสวัสดีครับยายดอกไม้สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่มาเป็นกำลังใจให้ยายยายกินข้าวอิ่มแล้วยายอิ่มแล้วก็ต้องกินยากันต่อนะจ๊ะยาความดันจ้าส่วนยาแก้ปวดไม่ได้ให้ยายกินแล้วนะจ๊ะ ยายบอกไม่ปวดยายเก่งมาก แขนก็ไม่บวมแล้ว อ้าวยายไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวไม่ได้แล้วเนาะให้นั่งกินกันตรงนี้แหละ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะได้ เปิดโทรทัศน์ให้ดูจะดูไหม
เปิดก็ดูไม่เปิดก็ไม่รู้
เปิดก็ดูไม่เปิดก็ไม่ดูทั้งนั้นไม่เปิดจะได้ไม่ต้องดู
ไม่ต้องเปิดก็ได้เปิดก็ได้
ไม่ต้องเปิดก็ได้เปิดก็ได้เอ๊ะเราจะทำไงดีทุกคนจะเปิดหรือไม่เปิดดีเนี่ย
นั้น
ทุกคนว่าจะเปิดดีไหมยีดอกไม้บอกเปิดก็ดูไม่เปิดก็ไม่ดูอะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ <laughs> เห็นยายแล้วอดคิดถึงไม่ได้เดี๋ยววันนี้จะตัดเล็บให้สักหน่อยด้วยเล็บยาวแล้วเนี่ย เล็บเท้าอะเล็บมือเพิ่งตัดไป อีกพักหนึ่งก็เอาเฟือกออกแล้วใช่จะเอาออกยังเฟือกอะ
เปิดอะไร
เฟือกที่แขนนะ
เอาออกเหรอ อ้าวเนี่ยเหรอเอาออกที่อยู่หลังเนี่ย
เหรอเดี๋ยวต้องไปให้หมอดูก่อนให้หมอเขาออกแล้วเอาออกเองไม่ได้ ทำไงเอาออกเราใช่ไหมต้องไปให้หมอออกให้เดี๋ยวรอให้หมอเขาโทรตามก่อน ใช่ไหม
เขาจะโทรตามเหรอ
เดี๋ยวก็โทรตามให้เอาออกอ่ะ จริงๆแล้วคุณหมอให้ใส่1 เดือนจ้ะทุกคน แต่เราก็บอกเขาพรุ่งนี้วันลืนพรุ่งนี้วันลืนผัดไปพรุ่งนี้วันลืนอยู่นี่แหละว่าจะเอาออกอ่ะเนาะ เขาจะได้ไม่คิดว่ารอนานไง <laughs> ปิดก็เปิดก็ดู ไม่เปิดก็ไม่ดูใช่บอกเปิดก็ดูไม่เปิดก็ไม่ <laughs> จะดูแล้วสรุปจะให้เปิดไหมเนี่ยโทรทัศน์ บอกสวัสดีทุกคนที่ยายเขาดูกันอยู่เนี่ยคุยกันทุกคนหน่อยสิบอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณเรื่องอะไร
ขอบคุณ
ขอบคุณเรื่องอะไร
เรื่องอะไรก็ไม่รู้สิ
<laughs> ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยาย
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยาย
ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ <laughs> ไม่ได้ดูยายกินข้าวเลย <laughs> คุณน้ำเชื่อมเพิ่งมา ยายอิ่มแล้วคุณน้ำเชื่อมแกงส้มผักบุ้ง <coughs> ยายน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวนี้ยายเขาไม่ค่อยดื้อแล้วทุกคนมาไม่ทันสวัสดีครับคุณยาย หายไวๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินยาลืมกินน้ำนะยายกินน้ำยัง
กินน้ำแล้ว
กินน้ำไปแล้วโอ้ ยายน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบคุย <coughs> ก็ยายน่ารักเขาบอกยายน่ารัก ยายร้อนเปล่าเล่า
มันร้อนนะ
ไม่ร้อนนะจ๊ะตอนนี้ช่วงเช้าก็บรรยากาศที่บ้านก็อึมครึมนะจ๊ะตอนนี้ เวลานี้อยากจะให้มีแดดแดดก็ดันไม่มีเขาอีกเวลาไม่อยากให้มีนะ <laughs> วันนี้อยากจะให้มีแดดตากปลาย่างสักน้อยจะทำน้ำพริกปลาย่างสักน้อยแดดก็ไม่ค่อยจะมี อยากจะเอาปลาย่างออกจากตู้เย็นมาตากให้แห้งๆกรอบๆสักหน่อยก็ไม่มีแดด สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ยายน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ยายซนไม่ได้แล้วนะทุกคนลงเดินไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ต้องนั่งอยู่อย่างนี้ <laughs> เดินไม่ได้แล้วโชคดีจังได้ดูแลยายขอบคุณค่ะไม่ดื้อ
ขอบคุณค่ะ
ดีแล้วคนดูจะได้สบายใจใช่ ที่ไม่ดื้อคือว่าลงเองไม่ได้นะต้องนั่งอยู่บนร้านทานข้าวก็อะไรคะยายวันนี้เขาถามเนี่ย
แกงส้มค่ะ
แกงส้มอะไรแล้วยาย
แกงส้มผักบุ้ง
ปลาอะไร
ปลาขยง
มันอร่อยไหม
อร่อย
ใครแกงให้กิน
ไอ้หนึ่ง
เหรอโอ้โห หายแล้วยายดอกไม้สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณยายคุณหนึ่งคุณยายเป็นอะไรคะโอ้ยายล้มจ้ะ ยายล้มแล้วก็แขนหัก แขนหักก็ไปใส่เฝือกไม้นี่รอบที่3นะ รอบแรก2รอบนะเฝือกอ่อนไงยายก็แกะออกหมด อีนี่รอบที่3แล้วแกะไม่ได้แอบดูเหมือนกันเห็นเหมือนกันนั่งดึงยิกยิกยิกนะดึงป่ะ
ไม่รู้ลืมวะ
<laughs> แต่ดึงไม่ออกไงทุกคน <coughs> หมอเขาล็อกไว้แน่นหนา ว่าวันนี้มาไม่ทันเป็นกำลังใจเลยจ้ะยายอิ่มแล้วตอนมาตอนนี้ก็ยังดีค่ะยังเป็นกำลังใจให้ยายอยู่เนาะ ได้มาคุยกับยายทำให้ยาย
ขอบคุณค่ะ
สดชื่น
ขอบคุณค่ะ
แกเดินเดี๋ยวล้มไปอีกใช่เดินไม่ได้แล้ว หัวเข่าไม่ไหวทุกคน กระเช้ามาก็ให้แกว่ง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 มั่ง มันชาไหมแล้วแข้งขาเนี่ย
ฮะ
แข้งขาเนี่ยมันชาไหมแล้ว
ไม่ช้า
ไม่ชา ยังดีอยู่
มันก็ดีเฉยๆอย่างนี้ไม่ช้าไม่เจ็บครับ
แต่เวลาเดินมันเป็นที่หัวเข่านะเนาะทุกคน
เราเดินนี่หัวเข่านี่จี๊ด
ข้อเข่าก็คงจะเสื่อมแล้วไงขอให้คุณยายหายไวๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณยาย จังจัดหวัด อ๋อยายอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดพิโลก
พิโลกอ๋อใช่แน่นะ
พิโลก
พิโลกจังหวัดพิโลกจะเขาเพิ่งมาดูยายครั้งแรกเขาไม่รู้ มีอายุแล้วเดี๋ยวล้มใช่จ้ะยายผมไปตากผ้าให้เมียดูก่อนนะยาย
ฮะ
<laughs> ตามสบายเลยค่ะไปตากผ้าให้เมียแต่คนนี้ <laughs> พูดเหมือนที่บ้านเลยค่ะคนโคไทย ก็โคไทยกับพี่โลกกับเราก็อยู่ใกล้กันนะเนาะก็พูดคล้ายๆกันไป <laughs> ใช่ไหมยาย
ใช่
<laughs> ยายรู้จักโคไทยป่ะเหรอ
สุโขทัยได้รู้จักชื่อแต่ไม่เคยไป
เคยแต่ยายจำไม่ได้เคยไปก็ฉันเนอะเมื่อก่อนเนี้ย
เคยไม่รู้ ไม่เคย
<coughs> ข้อเข่าก็ตามวัยค่ะเนาะ ข้อเข่าก็ตามวัย นอกจากจะไปผ่าเปลี่ยนข้อเข่า ก็ไม่ไหวแล้วเนาะ
ไปพาไม่เคยเลย
ผ่าก็เสี่ยง ถูกหวยไหมยาย
ไม่ถูกเลย
<laughs> เบื่อ <laughs> พอพูดถึงเรื่องหวยฉันหมดแรง <laughs> จะถือโทรศัพท์ไม่ไหว <laughs> ซื้อ16มันก็ออก61อีกงวดที่แล้ว29มันก็ออก92มันจะไหวกันหรือพวกเราอย่างเงี้ย <laughs> รักยายนะคะขอบคุณค่ะ ขอยายหายไวๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สงสัยจะไปอะไรนะสวัสดีจ้ะยายหายไวๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีมีความสุขจ้ะคุณยายพี่หนึ่งสวัสดีจ้ะ <laughs> นี่กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งแบบ ชิวๆก่อนเนาะ ง่วงไหมล่ะ
ไม่ง่วง
นอนมาทั้งคืนแล้วเนาะ
ตามันฝ้าไม่ก็เห็นอะไร
มันก็ต้องอย่างนี้นะยายโดนกินทั้งประเทศ ไอ้ที่เขาถูกเขาก็ถูกกันคนก็มีด้วยแต่ส่วนน้อยเนาะส่วนมากก็โดนกิน <laughs> สวัสดีค่ะยายหายไวๆนะคะ
ครับ
ยายหายไวๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่กลับก็ซื้อรัฐบาลนะเนาะก็ไม่ได้กลับวะก็
ขอบคุณค่ะ
ฉันไม่ได้ซื้อใต้ดินนะซื้อรัฐบาลอย่างเดียว ก็ไม่ได้กลับได้เกิบอะไร
ค่ะ
มีเลขไงก็ซื้อมาอย่างนั้นนะเนาะวัดดวงกันจริงๆ <laughs> ของยายก็54ดูสอนรามไหมคะยาย
ฮะ
เขาถามมาดูสอนรามไหม
ดู
เมื่อวานนี้เปิดไอ้บุพเพสันนิวาสที่ดูอะไรนะอ๋อเจ้าอะ <coughs> ดูแม่กาลเกตอะ เปิดให้ดูก็ดูทั้งวันกันยายดอกไม้ทานข้าวยัง
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วนะจ๊ะยายกินข้าวก็แกงส้มไปแล้วปลาขยง เป็นเรื่องเป็นราวเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาบอกอร่อยอะ
ดี
ดีเหรออยู่พิโลกไปหาแกงใต้ หน้ามอนเรศวรให้ยาย ร้าน9 เหรียญได้นะ เดี๋ยวจ่ายค่าเสียหายให้เองร้านพี่สาว <laughs> จ้า <laughs> ขอบคุณนะจ้าขอบคุณมากๆจ้า จอยไปกินข้าวก่อนนะคะยาย ทานให้อร่อยนะจ๊ะน้องจอยทานเผื่อพี่บ้างนะพี่ยังไม่ได้ทานเลย <laughs> ยายอิ่มไปแล้วสบายไปแล้วกินอยู่กินยาไปแล้วเดี๋ยวก็จะให้นอนดูโทรทัศน์แล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs> สดหน้าคุณยายให้เลข อะไรครับขอตามคุณยายสักงวดเถอะ <laughs> ยายเขาก็ไม่ค่อยได้ให้นักเลขอ่ะส่วน
มันไม่ถูกก็ไม่อยากให้ใคร
เหรอ เปลี่ยนทีวีได้ไหมคะยาย เปลี่ยนทีวีได้ไหมคะยาย
เปลี่ยนยังไง
ก็ไม่รู้สิน้องจอยเขาบอกเปลี่ยนทีวีได้ไหมคะยาย ก็ไม่รู้น้องจอยหมายความว่ายังไงเหมือนกัน <laughs> อวยพรหน่อยครับคุณยายอะยาย เขาจะไปกันแล้วอวยพรให้ลูกหลานหน่อยสิยังไม่ได้อวยพรเลยกินอิ่มแล้วอะ อาจารย์ดอกไม้ยังไม่ได้ให้พรเลยวันนี้สบายตัวสบายใจแล้วดูลิเกได้ค่ะ
อ๋อ อ้าว ให้สมาค้าขึ้นกันนะให้พวกลูกพวกหลานพวกลูกพวกหลานทุกคน
รับพรจากยายกันนะจ๊ะทุกคน
ให้ศีลให้พรให้สมาค้าขึ้นกันนะให้รุ่งให้เรืองให้ร่ำมารวย ให้ถูกหวยรางวัลให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไปทุกๆคนทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้องให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาที่พ่อคุณแม่คุณให้บุญมั่นขวัญยืนให้หายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาด้วยนะพ่อคุณแม่คุณ บุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเป็น100 ปี
นั่นเชียวสาธุนี่เขาบอกว่ายายต้องอยู่100 ปีให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ
<laughs>
<laughs> ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกหลานต้องอยู่ให้ครบ100 ปีรู้ไหมสาธุค่ะยายสาธุอ้าวชัยโยหน่อยสิชัยโยได้ไหม
ใช่ใช่โย
ชัยโย
ใช่โย
ชัยโย ชัยโย
ใช่โย
โอเคนะจ๊ะ
โชคดีกันทุกคน
โอเคนะจ๊ะทุกคนสำหรับเช้านี้เนาะจะสร้างความคื้นเคงให้ยายเนาะต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ยายมาเป็นเพื่อนคุยให้ยายทำให้ยายสดชื่นทำให้ยายมีความสุข
ถูกหวยกันทุกคน ให้ร่ำให้รวยกัน ให้ร่ำรวยกัน
ทำให้ยายแจ่มใสวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ
ให้ถูก ใช่ถูก
ยายยิ้มโชว์หน่อยยิ้มยิ้มยิ้มให้ลูกหลานดูบ๊ายบายบ๊ายบายนะจ๊ะโชคดีมีความสุขขอให้ทำงานการกันอย่างม
โชคดีมีชัย ร่ำรวย
ีความสุขนะจ๊ะมีความสุขกับหน้าที่การงานนะทุกคน
ถูกหวยรางวัล ร่ำรวยถูกหวยรางวัลนะถู
บ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะจ๊ะเจอกันอีกช่องนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ
ก สาธุสาธุสาธุถูกหวยทุกคน
สาธุสาธุเอา ทุกคนเลยยกเว้นยายดอกไม้
<laughs>